สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดทฟุทบอลนะครับและในวันนี้ผมเองไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนต่างรู้สึกเป็นสิ่งเดียวกันจริงไม่ต้องรู้สึกเป็นสิ่งเดียวกันหรอกเพราะว่ามันจะแบ่งเป็นสองฝั่งเว้ยคือฝั่งแมนยูที่แบบว่า ชีวิตนี้มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วอีลิกเทนฮากออกไปโอ้นั่นน่ะมึงเล่นเรื่องของมึงมึงจะพลาดแล้วของมึงมึงจะขาดแล้วโมโหโกธาเอาจริงๆผมในฐานะหนึ่งคนที่เคยประกาศตัวว่าอยากจะเชียร์แมนยูตอนนี้ผมขอเปลี่ยนนะ แต่ไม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 ่เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเป็น bandwagon เห็นทีมก่อนหน้านี้มาดีแล้วอยากจะเชียร์แมนยูเคยมาดีก่อนหน้านี้ด้วยเหรอวะนอกจากยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนี่มันเคยมีมาดีอ๋อปีที่แล้วเขาบอกว่ามีความหวังเนี่ยได้ฮอยลุนมาดูดิฮอยลุนอย่างเทพแล้วผมเชื่อว่าฮอยลุนน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเพราะตอนนี้ทุกคนต่างเชื่อใจในฮอยลุนเขาแสดงความสามารถออกมาแบบนี้แล้วเราก็มาคัดแรชฟอร์ดหลังจากนี้พี่ช่วยจ่ายให้ฮอยลุนเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่ต้องเลี้ยงเองนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะไปโทษแรชฟอร์ดอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าลูกยิงลูกแรกของฮอยลุนเมื่อคืนนี้นะครับก็มาจากการแอสซิสต์ของแรชฟอร์ดแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่พี่แกก็แบบเลี้ยงเยอะเยอะมันจะเลี้ยงเยอะไปไหนแต่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหละปกป้องแรชฟอร์ดเพราะว่าตัวฮอยลุนออกมาบอกนะครับว่าลูกแรกที่เขาหม่งเข้าไปได้เนี่ยมันเป็นการพูดคุยกันมาก่อนของตัวเขาแล้วก็แรชฟอร์ดคือแบบเราเห็นภาพนี้ร่วมกันเลยครับว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจ่ายที่จ่ายมาถึงแม้ว่ามันจะเร็วจะแรงเหมือนแม่งจะยิงเองเนี่ยผมก็ยังสามารถหม่งได้ครับนี่โอ้โหแม่เขาร่วมมือกันมาอย่าว่าอย่าว่าแรชฟอร์ดแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือว่าแผนการเล่นของแมนยูเนี่ยทำไมทำไมมันหลังรั่วมั่วซั่วซะเหลือเกินโดนจ่ายโดนทุ่มเสีย turn กลับมาทีไรเนี่ยเป็นประตูแทบตลอดนี่ขนาดเป็นทีมกาตาสลายนะครับถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยน่าจะโดนถลุงมากกว่านี้ครับเพราะว่ากาตาสลายเนี่ยมีโอกาสได้ยิงเยอะแต่ว่าหลายครั้งก็พลาดรวมไปถึงลูกที่ว่าได้ลูกโทษแล้วก็ยังเตะพลาดอีกแต่ว่าสุดท้ายก็ยังมาโดนอยู่ดีและหนึ่งสิ่งที่ผมเคืองใจมากๆเลยนะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าผมเนี่ยเพิ่งจะมาดูแมนยูในฤดูกาลนี้ก็เถอะแต่ว่าคือมึงจะเสียประตูเร็วไปไหนคือกูดีใจยังแบบตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยคือแบบอ้าวนี่สินะคือการเสียประตูแบบตดดังป้าถึงราชบุรี <laughs> ได้ลูกแรกนาทีที่สิบเจ็ดอีกหกนาทีต่อมานาทียี่สิบหกมึงโดนตีเสมอส่วนลูกที่สองนั้นไซได้มานาทีที่หกสิบเจ็ดแต่พอผ่านไปสี่นาทีมึงก็โดนตีเสมอคือมันเกิดจากความชะล่าใจหรือมันเกิดจากอะไรครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าพอผมไปถามเซียนเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเกิดจากเทคนิคของอีริกเทนฮากล้วนๆเลยพยายามจะบุกแล้วกลายเป็นว่าโดนสวนกลับพวกเรากองหลังพวกตัวกลางอะไรตัวแนวรับเนี่ยมันยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยเอ้ามึงเสียเหรอคือแบบยังไม่ยืนตำแหน่งยังไม่ทำอะไรเลยคือแบบมันสวนกลับมันวิ่งกลับมาไม่ทันแล้วมันโดนทะลุช่องไปอย่างนี้ตลอดเลยคือเอ้าแล้วไหนบอกว่าจะเล่นบอลสมัยใหม่จะต่อบอลกันจากเท้าโอนาน่าแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปข้างหน้าเพื่อให้มันเล่นแบบเป็นระบบระเบียบแต่ที่ผมเห็นก็คือเหมือนแต่กองหลังจ่ายยาวไปให้กองหน้าทะลุช่องอย่างเดียวแล้วโอนาน่ามึงก็จ่ายดีซะด้วยจ่ายไปให้ทีมตรงข้ามจ้ามันก็เลยแบบแปลกๆกว่าอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญในวันนี้ที่ผมมานั้นผมไม่ได้จะมาบ่นให้ท่านผู้ชมฟังเพราะผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมไปดูช่องอื่นไปดูเพจอื่นกันมาหมดแล้วนะครับเรื่องของการบ่นแต่ทีนี้อยากจะเสริมข้อมูลตรงนี้เข้าไปนิดนึงครับกับประวัติศาสตร์อันยาวนานสถิติอันเหลือเชื่อที่กาตาสลายสามารถทำได้ในเมื่อคืนนี้นั่นก็คือพวกเขายังไม่เคยชนะเลยในแผ่นดินอังกฤษมาก่อนครับเป็นระยะยาวนานกว่าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปีจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คือมึงไม่เคยชนะ เลยนะเว้ยไม่ใช่แค่ทีมแมนยูนะเว้ยคือเขาเขียนว่าในแผ่นดินอังกฤษเลยนะเว้ย ร้อยสิบเจ็ดปี โอ้โหพี่ อันที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยแพ้สองเกมแรกในการเปิดการแข่งขัน ยู ซี แอล เลยจนกระทั่งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมโอเคบาเยิร์นมิวนิกอันนี้เข้าใจได้แต่นี่ยังโดนสามลูกสามเม็ดเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเสียประตูมากถึงเจ็ดลูกในการเล่นสองเกมแรกของ ยู ซี แอล เลยจนกระทั่งเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม เกมแรกโดนไปสี่เกมนี้โดนไปสามเกมหน้ามึงว่าเท่าไหร่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเสียประตูสามลูกหรือมากกว่านั้นนะครับสองเกมติดเลยจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมนับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า กาตาซารายถ้าหากว่าพวกเขาเป็นทีมเยือนแล้วแล้วก็พวกเขาไม่เคยชนะและไม่เคยเตะเข้าเลยสักลูกเดียวในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกจนกระทั่งเมื่อคืนนี่แหละทำลายทุกสถิติเป็นฝ่ายชนะไม่พอแถมเก็บไปได้ถึงสามลูกในการแข่งขันเจ็ดเกมแรกของพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยแพ้สูงถึงสี่เกมเลยจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยมีคะแนนในตารางของพรีเมียร์ลีกต่ำถึงเก้าคะแนนหลังจากเล่นไปแล้วเจ็ดเกมเลยจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมคือผ่านมาเจ็ดเกมแล้วมีแค่เก้าคะแนนเนี่ยอันนี้คือตกต่ำสุดแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเสียประตูมากถึงสี่ลูกในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยเป็นระยะยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปีจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเสียประตูอย่างน้อยสามลูกถึงสามเกมติดมาเลยมาก่อนจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมอันนี้สำหรับคนที่จำไม่ได้นะครับนั่นก็คือแพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง แพ้ไบรตัน สามหนึ่ง แล้วก็แพ้บาเยิร์นมิวนิก สี่สาม ก็คือโดนอย่างน้อยสามลูกเนี่ยสามเกมติดเลยนับตั้งแต่ก่อตั้งทีมมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยไปแพ้ในบ้านของสเปอร์เลยจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีม นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเสียประตูถึงสี่เกมติดคือในสี่เกมเนี่ยมันต้องเสียอย่างน้อยหนึ่งประตูเนี่ยไม่เคยเลยจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยเสียถึงสองประตูในการลงเล่นเพียงแค่สี่นาทีแรกของเกมของพรีเมียร์ลีกเลยที่ในบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยจนกระทั่งอีริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมและสุดท้ายนับตั้งแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าสามหาวทีมไบรตันไม่เคยเอาชนะในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดถึงสองครั้งติดได้เลยสักครั้งเดียว
จนกระทั่งเอริก เทน ฮากเข้ามาคุมทีม
ยังลืมไปครับมีอีกอันหนึ่งครับนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยแข่งแพ้ถึงหกเกมในการแข่งขันสิบเกมแรกถ้าหากว่ารวมทุกการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือจะ ยู ซี แอล หรือจะอะไรก็ตามเนี่ยคือในสิบเกมแรกเนี่ยไม่เคยแพ้ถึงหกเลยแล้วโอนาน่าใครเอามาผมถามจริง <laughs> อ่ะก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเมื่อคืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยพอใจนักแต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกทีเดียวเพราะว่าหนึ่งในตำนานกองกลางของแมนยูอย่างพอลสโคครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับว่าวันนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวนะพวกเขาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นได้เลยครับโอ้โห พอเขาให้คำสัมภาษณ์แบบนี้มาแล้วแหละและออกเป็นคลิปมานะครับท่านผู้ชมครับก็มีคอมเมนต์บอลส่วนใหญ่เข้ามาโจมตีอย่างหนักหน่วงเลยครับบอกว่าเดี๋ยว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 ก่อนสิครับคุณพี่ขาเล่นดีแค่สิบนาทีแรกของครึ่งแรกเนี่ยมันไม่นับนะครับว่ามันมีความหมายอะไรเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นเก้าสิบนาทีอันนี้เล่นดีแค่สิบนาทีแรกของเกมเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะน่าตื่นเต้นอะไรตรงไหนเลยทีมเรามันไม่ต่างอะไรจากตัวตลกเลยคุณพอสโคนี่คุณพอสโคกำลังพูดถึงทีมอะไรเนี่ยใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะนี่กองเชียร์แมนยูหรือแม่สิตางวะเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีคอมเมนต์ของพอสโคที่หลายคนเห็นด้วยนะครับนั่นก็คือการเล่นของฮอยลุนที่เล่นได้ดีซะเหลือเกินครับโดยทางด้านของสโคเนี่ยได้ออกมาพูดเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเห็นเงาลางๆของรุดฟานิสเตอร์ลอยในตัวของฮอยลุนโอ้โหมันมีความมั่นใจมันมีความเฉียบคมและเชื่อว่าเขาเนี่ยจะเป็นแสงแห่งความหวังให้กับเราในอนาคตอัน ไม่น่าใกล้อ่ะ <laughs> อันนี้เราดูคำสัมภาษณ์ของฮอยลุนหลังจากจบเกมกันหน่อยดีกว่านะครับโดยตัวฮอยลุนนะครับบอกว่าผมเนี่ยมีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์ในเวลาเดียวกันเลยนะก็คือมีความสุขแหละที่สามารถทำได้ถึงสองประตูแต่ว่าในเกมของฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำประตูเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บสามคะแนนได้แสดงว่าเราเนี่ยยังทำได้ไม่ดีพออันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เขาเป็นทุกข์แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆเลยผมอยากให้พวกเราเนี่ยให้กำลังใจกันละกันแบบ stick together อย่าแตกแยกอย่ามาว่ากันนั่นน่าจะเป็นทางเดียวแล้วก็ทางที่ดีที่สุดนะครับที่จะทำให้พวกเราเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปได้แล้วผมเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะสามารถกลับมาได้ในเกมถัดไปแล้วก็ถ้าว่าพูดถึงลูกประตูที่ฮอยลุนสามารถยิงได้ถึงสองประตูนะครับตัวเขาก็บอกด้วยนะครับว่าเออคุณก็ต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลาเสมอนะครับแล้วผมก็พยายามพาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่สมควรจะอยู่แล้วก็มันทำให้ผมมีความสุขมากครับที่ทำได้ถึงสองประตูในเกมนี้อย่างไรก็ตามครับทางด้านของฮอยลุนก็ได้ออกให้สัมภาษณ์นะครับว่าประตูแรกเนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับแรดฟอร์ดด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เขากับแรดฟอร์ดเนี่ยคุยกันมาตั้งแต่แรกส่วนลูกที่สองเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่วิเศษมากสำหรับผมเลยมันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมและนี่ก็เป็น signature ของผมแหละครับโปรดเรียกลูกแบบนี้ว่าการยิงประตูแบบฮอยลุนนี่ฮอยลุนช็อตว่ะแล้วก็ในเกมหน้าของแชมเปี้ยนลีกที่ไปเจอกับโคเปนเฮเกนเนี่ยตัวฮอยลุนก็บอกนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องคว้าชัยชนะในแมตช์หน้านี้ให้ได้ครับผมตั้งตารอเลยครับแล้วก็อดใจไม่ไหวเลยที่จะไปเจอกับพวกเขาเพราะอะไรเพราะโคเปนเฮเกนเนี่ยคือทีมเก่าที่ผมเคยค้าแข่งด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้องชายผมสองคนเนี่ยก็อยู่ในทีมนั้นด้วยอ่าอันนี้ก็คือความมั่นใจนะครับแล้วก็ความตระหนักรู้ของฮอยลุน <sighs> อ่านสัมภาษณ์อีริกเทนฮากและกูซิงอ่ะเดี๋ยวมาดูครั้งนี้เขาจะพูดว่าอะไรนะครับอ่ะเทนฮากบอกว่าในเกมนี้เนี่ยเราสามารถขึ้นนำได้ถึงสองครั้งสองคราเราสามารถครองเกมได้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังสร้างความผิดพลาดอยู่ดีดังนั้นเนี่ยพอความผิดพลาดมันเกิดขึ้นมันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถลงโทษเราได้แล้วก็เมื่อเอริกเทนฮากถูกถามว่าตัวเขาเนี่ยคาดหวังจาก เขาเรียกอะไรอ่ะผู้เล่นลูกทีมของเขาเนี่ยให้เล่นดีกว่านี้ไหมอีริกเทนฮากก็บอกว่าพวกเราทุกคนต่างก็คาดหวังแหละครับผมว่าเราคาดหวังให้อีริกเทนฮากแก้เกมให้ดีกว่านี้ไหมโดยเฉพาะในเรื่องของเกมป้องกันเนี่ยมึงรั่วซะเหลือเกินตอนแรกบอกว่าลิเวอร์พูลเกมป้องกันไม่ค่อยมีอันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะอันนี้หนักส่วนประเด็นของโอนาน่าผู้ที่ตัวเขาเอาเข้ามาแล้วก็เอาง่ายว่าเป็นลูกรักอ่ะพูดง่ายๆเป็นลูกรักแต่ว่าทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในวันนี้กับการจ่ายบอลผิดเนี่ยตัวอีริกเทนฮากก็บอกว่าผมต้องคุยกับผู้เล่นหลายๆคนและแน่นอนว่าโอนาน่าเนี่ยคือหนึ่งในนั้นและผมเองก็จะคอยให้กำลังใจและคอยสนับสนุนเขาอย่างแน่นอนโอนาน่าเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมครับ แต่เราก็เห็นแล้วว่าสีหน้าแววตาของโอนาน่าเนี่ยมันมันไม่ใช่คนเดิมที่เราเห็นเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนอ่ะอีกคนนึงนะครับที่ออกมาให้คำสัมภาษณ์นะครับก็คือคริสเตียนอีริกสันนะครับก็บอกว่าพวกเราเนี่ยผิดหวังเป็นอย่างยิ่งแทบไม่มีใครคุยกันเลยในห้องแต่งตัวแม้เราจะทำได้ดีในสนาม ฮะ คือกูแปลไม่ผิดใช่ไหมเนี่ย ทำได้ดีในสนามก็คืออ่ะก็ได้ประตูอยู่สองประตูแต่ว่าโหแต่พอเขาบอกว่าแทบไม่มีใครคุยกันเลยในห้องแต่งตัวเนี่ยโอ้โหมันแสดงให้เห็นเลยนะว่าหัวใจแตกสลายเคมีมันเสียความมั่นใจมันพังทลายแต่ว่าตัวเอ็กเซนก็ยังบอกด้วยนะครับว่าเอาจริงๆนะครับในเกมนี้เนี่ยปัญหามันไม่ใช่เรื่องของความมั่นใจนะมันเกี่ยวกับเรื่องของความเฉียบคมและการตัดสินใจที่ผิดพลาดต่างหากมันก็คือไม่มั่นใจป่าวะไม่คือการที่คนเล่นไม่คมมันหรือว่ายังไงหรือว่าผมตีความผิดวะอ๋อคือยังมั่นใจอยู่เล่นด้วยความมั่นใจนั่นแหละเพียงแต่ว่าอาจจะแบบตัดสินใจพลาดเฉยๆคือแบบกูมั่นใจเราก็ต้องไปทางขวาแต่ว่าอ้าวเสือกขวามันผิดอ่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับถ้าเราไม่สร้างความผิดพลาดขึ้นมาเราก็คงไม่เสียประตูซึ่งตรงนี้เขาก็ยอมรับนะครับว่าการเสียประตูมันเป็นความผิดพลาดของพวกเขาแบบเต็มๆมันไม่ใช่ว่าคู่ต่อสู้แบบเล่นเหนือชั้นหรืออะไรมากมายแบบไม่ได้ทำลูกพิเศษพิสดารอะไรเลยแต่ก็ยังบอกนะครับว่าโชคดีที่เราเพิ่งเริ่มไปแค่สองนัดยังเหลือเวลาให้เราได้แก้ตัว อันนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไง เพราะว่าเดี๋ยวผมพูดไปก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าทุกเกมสำคัญหมดนะครับ อันนี้เอ็กเซนพูดนะครับอ่ะสุดท้ายครับริโอเฟอร์ดินานด์อดีตผู้เล่นของแมนยูเหมือนกันนะครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ารู้สึกเห็นใจฮอยลุนเป็นอย่างมาก เพราะตัวฮอยลุนเนี่ยเป็นนักเตะที่อายุยังน้อย เขาไม่สมควรต้องมาแบกรับความกดดันอะไรขนาดนี้เลยในการทำประตู ขนาดเบนรูนี่เนี่ยยังมีรุดฟานิตรอยคอยชี้แนะแนวทางว่าเออเอาแบบนี้นะพ่อหนุ่มแต่ในทางกลับกันครับฮอยลุนเนี่ยไม่มีใครให้ไปซบหัวไหล่เลยว่าพี่ครับจังหวะนี้ผมควรทำยังไงดีอ้าวมาคัสแรดฟอร์ดไง ถามไม่ได้อะ รุ่นรุ่นพี่ แต่สุดท้ายครับตัวเฟอร์นันดก็ออกมาบอกนะครับว่าเออยังไงซะเนี่ยตัวฮอยลุนเนี่ยก็ต้องกดดันอยู่แล้วแหละเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมาในฐานะของผู้เล่นที่ราคาแพงแล้วก็แน่นอนใส่เสื้อแมนยูยังไงก็กดดันอยู่แล้วแล้วก็หวังว่าเนี่ยเขาจะสามารถที่จะข้ามผ่านมันไปได้แต่ก็จริงๆมันก็น่าจะข้ามผ่านไปได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยมีแต่คนชมฮอยลุนโอ้โหท่านผู้ชมผมกำลังจะรายงานมีข่าวล่าสุดมาครับว่าตำแหน่งของอีริกเทนฮากเนี่ยไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามครับจะยังคงปลอดภัยดีพวกเขายังคงเชื่อมั่นในการทำทีมของอีริกเทนฮากว่าจะสามารถพาทีมนั้นกลับมาสู่จุดสูงสุดได้อย่างแน่นอนซึ่งตรงนี้เนี่ย <laughs> ผมก็ให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินเอาก็แล้วกันนะครับว่าจะไปยังไงต่อดีครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้แล้วครับว่าผมจะไปเชียร์ลิเวอร์พูลดีหรือเปล่าเพราะว่าดูลิเวอร์พูลแล้วมันสนุก